นี่ ทีมงานเปิดออกมา นี่นะเข็มฉีดน้ำมันตรงนี้ไม่มีนะครับ ปกติ Vigo จะอยู่ตรงนี้ทุกคันนะเปิดไม่มีนะหน้าตาเป็นแบบไหนมาดูนะครับมามา สวัสดีครับผมมีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะวันนี้ Vigo อึดทนแกงยกให้เขานะแต่ตอนนี้ยกสไลด์มานะครับ วิ่งน่าจะไม่กลับแล้วมั้งคันนี้ ล้านกว่าโลแล้ว ฮะ ห้าแสน อ้าวไม่ถึงล้านนะครับคันนี้ มาดูสาเหตุทำไมไม่ถึงล้านโลนะสำหรับคันนี้ เพราะอะไรนะครับ จะพาไปดูนะครับ เอฟ ซี ตามดูนะครับว่า ไปเจออะไรที่พังเสียหายนะสำหรับ Vigo คันนี้นะครับ ยกสไลด์มาเปิดฝาสูบนะคันนี้ทำไมถึงเปิดฝาสูบมาดู ให้เห็นก็จะจะเอาไปเปิดฝาสูบ ขาดการดูแลบำรุงรักษานะครับจริงๆรถมันทนมากนะฮะ นี่นะ สายพานไทม์มิ่งขาดนะครับพอขาดปุ๊บ เรียบร้อยดิวาล์ว นะฮะนี่กระแทกนะครับนี่รอยกระแทกตรงถ้วยวาล์วนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะชัดเจนเลย ไอ ดี เอ เสียมีหมดทุกตัวอย่างนี้คดแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ จริงๆสาเหตุหลักๆเลยผมจะเล่าให้ฟังอีกเคสหนึ่งนะคันนี้เปิดฝาสูบออกมา ทำไม ถึงเป็นรอยขนาดนี้นะสังเกตนะครับ รอยกินเข้าไป นะ เกิดการเสียดสี จาก น้ำมันหล่อลื่นไม่ได้นะครับ เป็นปัญหา ให้ดูประเก็นฝาสูบนะครับ ทำไมเป็นเป็นได้ขนาดนี้นะฮะนี่นะ อันเนี้ย เกิดจากน้ำมันวิ่งไม่ทันนะครับไปดูนะฮะตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงนะครับนี่ ทีมงานเปิดออกมา นี่นะเข็มฉีดน้ำมันตรงนี้ไม่มีนะครับ ปกติ Vigo จะอยู่ตรงนี้ทุกคันนะเปิดไม่มีนะหน้าตาเป็นแบบไหนมาดูนะครับ ไปประกอบมาแล้วนะฮะทำมาแล้ว สะสมนะ หลอดรีดน้ำมันตัวนี้ไม่มี ทำให้น้ำมันฉีดได้ไม่แรงนะครับ โชคดีมากนะครับคือ ปอกสูบนะครับกับลูกสูบไม่ติด แต่มาติดตรงนี้นะครับ นี่ มาติดตรงนี้ เป็นรอยเห็นไหมครับ เป็นรอยปุ๊บเบียดปุ๊บเป็นไงสายพาน กระชากเกือบขาดนะฮะกระเด็น นะแคม ซัดกับถ้วย เรียบร้อยวาล์วคด นะ สาเหตุหลักๆเกิดจากตัวนี้นะครับ ของคันนี้นะฮะ ประกอบมาผิดพลาดนะครับ เจอสาเหตุแล้วนะต่อไปเราก็ประกอบได้เหมือนเดิมแต่ว่าฝาสูบเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมแคม เสียหาเชียงกงครับลงนะครับ เดี๋ยวเราหาเชียงกงลงเสร็จนะครับจะนำ ไปให้ลงกลึง ทำวาล์วให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเสี่ยงที่เราหนึ่งเราซื้อเชียงกงมานะพวกหลอดวาล์ว หลอดวาล์ว วาล์วถ้วยวาล์วอาจเป็นปัญหาได้นะ เดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะครับเดี๋ยวนำมาประกอบ แต่ตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะ นี่นี่นี่มาดูมาดูไปต่อนะครับสำหรับฝาสูบตัวนี้นะฮะ จัดการให้ใหม่นะครับ วาล์วไอดงไอดีไอเสียเช็คให้แล้วนะครับแล้วก็ให้ลงกลึงอัดน้ำเช็ครั่วให้แล้วนะครับ ก่อนใส่ก่อนใส่นะ ซีลวาล์วเปลี่ยน วาล์วเดิมใช้วาล์วเดิมนะครับวาล์วไม่มีปัญหานะครับ ดู Vigo คันนี้นะก่อนที่เราจะประกบฝาสูบลงไปนะครับ หลักๆเลยนะเกิดเกิดจากการที่ ช่างนะครับ ช่างเพื่อนช่างของเราไม่ได้ใส่นะ วุฒตัวฉีดทองเหลืองอยู่ตรงนี้นะเป็นเป็น เนี่ย ที่เมื่อวาน ที่เล่าให้ฟังนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวรีดน้ำมันเพื่อสร้างสร้างแรงดันให้น้ำมันมันพุ่งขึ้นนะ ขึ้นมาด้านบนนะทีนี้ เหมือนมันมันฉีดไม่ตรงอ่ะ ประเก็นทำไมเป็นแบบนี้ เหมือนน้ำมันมันรั่วออกนะครับ แลบแลบออกก่อน แล้วทำให้มันมาตันรูน้ำมันนะครับ แปลกมากเลยนะครับ นี่นะ เย็นเลย พอมันตันปุ๊บน้ำมันฉีดไม่ได้นะ ก็ทำให้ เพลาเราลิ้นนะครับ เบียดเสียดสีนะครับ ทำให้มันล็อกพอมันล็อกปุ๊บสายพานไทม์มิ่งขาดนะประมาณนั้นเลยนะฮะ อันนี้ โชคดีนะเรามีเสื้อ เสื้อเก่านะของเครื่องที่เราทำไปนะ ค้างอยู่เราเลยไปงัดออกมานะเพื่อจะนำมาใส่ตรงนี้นะครับ สำคัญนะครับ พังมาหลายคันแล้วนะที่เราเลือกมาแล้วไม่ไม่เจอ ไม่เจอไอ้ตัว วุฒทองเหลืองตัวนี้นะครับ ก็ น่าเห็นใจนะฮะคันนี้สอบถาม เอฟ ซี เพิ่งไปทำมาได้ประมาณ ไม่ถึงปีนะครับ รถก็พังนะครับ โชคดีที่ว่า ไม่ได้เป็นถึงพวกข้อเหวี่ยงหรือว่า ตอนที่ทัมมิ่งขาดนะไม่ไปกระแทก ลูกสูบแรงกว่านี้นะถ้าถ้ากระแทกแรงกว่านี้นะครับ เขาจะทำให้พวกก้านสูบคดนะครับ ได้เลยนะ อันนี้ก็ยังยังห้าสิบห้าสิบนะ ขอลุ้นก่อนแต่เราหมุนลูกสูบแล้วขึ้นเสมอเท่ากันหมดนะครับ ก็รอลุ้นว่าสตาร์ทขึ้นมานะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งไหมนะถ้านิ่งก็จบนะครับประมาณนั้นนะ รอลุ้นรอลุ้นกับคันนี้ เหตุเกิด <laughs> เหตุเกิดว่าด้วยความที่ไม่ละเอียดนะบางทีนะเราเอา สายลมนะฮะเป่าเพื่อจะขันน็อตนะครับเป่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเป่าไปโดนเขานะเนี่ย กระเด็นไม่รู้เรื่องนะ พอมันหลุดไปไม่ได้สังเกตเอ๊ะมันหายไปไหนหรือว่าเป็นเศษดินเศษหินมัน กระเด็น แต่จริงๆนะเป็นบูทนะระวังให้ดีนะครับ วีโก้ พูดไปหลายคลิปนะระวังตัวนี้ให้ดีนะถ้าไม่ถ้าไม่มี ตรงนี้ บูท อยู่ตรงนี้นะ อย่าใส่เข้าไปเด็ดขาดนะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยว คันนี้นะให้ทีมงานเราประกอบเข้าไปนะเดี๋ยวมารอชมกันทีเดียวตอนสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องยนต์เขาจะ นิ่งเหมือนเดิมไหมนะจะมีอะไร เสียงอะไรแปลกปลอมขึ้นมาไหมนะครับ ใจจริงผมอยากให้ยก เครื่องยนต์ลงมาดูให้หมดเลยนะ แต่ว่า เอฟ ซี รีบต้องการใช้รถ นะถ้ารีบ ถ้ามันมันไม่จบมันก็เหนื่อยช่างนะบอกก่อน นะ แต่ว่าจากการที่เรา วิเคราะห์นะและสังเกตเครื่องยนต์ก็ มีแค่ท่อนบนที่เป็นปัญหานะฮะ นะก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าสตาร์ทมาแล้วมันจะนิ่งไหมนะแค่นั้นเองนะครับถ้านิ่งก็ส่งงานได้เลยนะครับ นี่นะทีมงานประกบฝาสูบลงไปแล้วนะครับ ใส่ซีลนะใส่ซีลอยู่ใส่ซีลอยู่นะ รอฟังเสียงรอฟังเสียง นะ มีอีกแล้วนะไม่จบอีกแล้วนะสำหรับ Vigo คันนี้นะ นี่นะน็อตถอนนะครับ น็อตถอนตัวยึดลอกสายพานทัมมิ่งนะฮะ เดี๋ยวทำเกลียวใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวทำเกลียวให้ใหม่ อันนี้เราจะสตาร์ทเกลียวสตาร์ทเกลียวนะ สตาร์ทนะฮะไม่ใช่สตาร์ทนะสตาร์ทคือหยุดนะครับ เดี๋ยวลองเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ ระวังให้ดีนะชอบชอบรูดชอบถอนนะสำหรับ Vigo ตัวนี้นะ สายพานไทม์มิ่งนะครับใส่ลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวคันนี้จะสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบ ให้เสร็จสิ้นนะ ขอฟังเสียงก่อนนะ ว่าจะปกติหรือไม่นะถ้าปกติก็ เดี๋ยวมาเก็บความเรียบร้อยนะครับ เอาคันนี้เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับเผื่อมันอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาอีกนะฮะ ทดสอบทดสอบทดสอบ เฮ้ย เสียงเป็นไงเสียง เออ
เอาเลยพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ไป
หาสายพ่วง ไม่น่าพอ ดูรอยรั่วเปล่า ครับน้ำมันขันแน่นหมดไหม ใช้ฉายส่องดู มีรอยรั่วไหม
เนี่ยแต่พวกนี้กันได้ยัง ไม่มีครับ นั่นละ
ไม่มีอ่าไม่มีสตาร์ทไป น้ำมันยังไม่มีในระบบเลย พ่วงพ่วงแบตให้หน่อย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยว
มามาละ
น้ำมันรั่วน้ำมันรั่ว รู้เรื่องไม่ติดนะขันก่อนขันก่อน เดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยนิดนึงนะน้ำมัน สายทางเดินน้ำมันตรงแป๊บเข้ารางหัวฉีดนะฮะรั่วนะครับ อ้าว อ้าว ติดนะติดนะ
เอาอยู่
ขอเวลาสองนาที รันก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่มีเสียงอะไร ผิดปกติเนาะ อ่าอย่างนี้ถือว่า นิ่งละ เออแจ๋ว ตัดนานไม่ได้นะระบบน้ำไม่มีนะเดี๋ยวเครื่อง มีปัญหานะพอรู้เรื่องนะอ๋อพอสังเกตอ๋อดับเครื่อง อืม ที่กลัวคือสายพานทัมมิ่งกระโดดข้ามอีกนะครับ น็อต รูดทำเกลียวใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ประกอบเลย พร้อมส่ง พร้อมส่ง ออกวิ่งทดสอบ ซึม นิ่งกิ๊บ เปลี่ยนใหม่ เอา รันแป๊บ เดี๋ยวให้ทีมงานเราไปออกวิ่ง มีปัญหาอะไรไหม ไปลองไปลองแล้วก็ส่งรถ จบแล้วคันนี้ ไปลองก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรจะกลับมาแก้ไขอีกที นะ Vigo อันนี้นะ สายพานทัมมิ่งขาดนะครับ เกิดจาก เพลาเราลิ้นนะครับ มันล็อก พอล็อกปุ๊บ เครื่องหมุนอยู่ เกิดแรงกระชากนะครับ ต่ำ ทำให้ สายพานทัมมิ่งขาดกระเด็นนะฮะ แล้วก็ มาร์คเคลื่อนนะฮะ ลูกสูบ เพลาเราลิ้นนะตำแหน่งไม่ตรงกระแทกกันเลย ต่ำนะทำให้วาล์วคดนะครับ วาล์วคดเพลาเราลิ้นขาดนะ ถ้าเราเบิกใหม่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ เบิกใหม่หลายตังค์อยู่ จัดการเปลี่ยน ซื้อฝาเชียงกงมานะครับ ซื้อฝาเชียงกงนะครับ แล้วก็ทำวาล์วใหม่นะครับ ถามว่าเราทำฝาสูบเอามาคุ้มไหมนะ ซื้อวาล์วแต่ละตัวก็ หลายตังค์อยู่นะ ราคาก็พอๆกันนะครับ สูสี เพลาเราลิ้นต้องเบิกเส้นเป็นหมื่นนะครับ ดูเชียงกงคุ้มกว่าจบกว่านะครับ ทำแค่ซีล ซีลใหม่นะ ก็ประหยัดงบได้นะ เพลาลิ้นน่าจะเส้นนึงเกือบหมื่นนะ สองเส้นก็เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ ที่แน่ๆคือมันล็อก ล็อกไปแล้ว ตรงที่เราวางแคม มันสึกหมดแล้วนะครับ จบ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนฝาสูบนะฮะ ทำไม่คุ้มอะ ใช้ได้ก็ไม่นานนะครับ หาฝาเชียงกงสภาพสวยๆนะ ทำซีลวาล์วใหม่ ทำวาล์วใหม่นะครับ อัดน้ำเช็ครั่วดูดีๆนะ จบใช้ได้อีกนานนะ จริงๆ Vigo อึดมากนะ มันอันเนี้ยมันอยู่ที่การดูแลบำรุงรักษานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คันนี้ปัญหาเกิดจาก ตัว มันจะมีวาล์วทองเหลืองอยู่ตรงเสื้อสูบตัวนั้นมันหายไปนะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวรีดน้ำมันทำให้ฉีดน้ำมันแรงขึ้นนะ ยิงขึ้นมาด้านบนนะ แล้วก็ มันไม่มีนะ แรงดันน้ำมันขึ้นไม่ถึงด้วย แล้วก็น้ำมันฉีดได้ไม่แรงนะ ทำ ทำให้ ตัวเพลาเราลิ้น ติดนะฮะ ก็ปัญหาก็เกิดจากประมาณนี้นะฮะ พูดง่ายๆซะ <laughs> ช่างที่ทำมาไม่รอบคอบนะครับ อ่า ก็ระวังนะอาจารย์ช่างด้วยกันนะครับ ก็นำมาบอกกล่าวนะ ระวังให้ดีนะ ตัวนี้ เป็นปัญหาเยอะแล้วนะครับ เจอบ่อยนะใน Vigo บูช หรือว่าวาล์วทองเหลืองตัวนี้บางที ถ้ามีนะกึ่งไว้เลย หรือว่าหาตามเสื้อ เสื้อสูบนะเก็บไว้เลยตัวนี้ต้องใช้มีผมเจอบ่อยนะครับ โอเคนะคลิปนี้เคสนี้นะครับ บอกกล่าวเล่าเรื่องนะ อาจได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะเพราะอาจารย์ช่างบางท่านก็เจอบ่อยกับเคสนี้นะฮะ ก็ เอฟ ซี นะก็ได้ความรู้ด้วยนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะ สำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ